ตัวนี้เขาเรียกซีแลนทัสนะ
อุ้ยอุ้ยสวัสดีดูดูดูจะเดินไปกันนะครับ
โอ้ยโดนหนีบแล้วทุกคนข้างในเป็นงูเสฉวนขาฟ้ายักษ์นะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องบีเที่ยวบ้างเลี้ยงสัตว์บ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูสัตว์พวกสัตว์แปลกๆนะครับ
เดี๋ยวพวกเราสองคนนะครับอาหลานเนี่ยจะมาสำรวจเขาเรียกสัตว์ที่บ่อหลังบ้านนะว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะก็วันนี้ถ่ายกลางคืนหน่อยก็จะมืดๆหน่อยนะครับแต่ว่ากลางคืนเนี่ยพวกสัตว์มันจะออกมานะออกหากินนะเราจะเห็นเขาได้ง่ายนะแต่ถ้ากลางวันเนี่ยเขาก็จะหลบซ่อนไม่ค่อยเห็นตัวพวกเราเลยต้องมาหากลางคืนนะก็เป็นภารกิจเล็กๆครับผมทำกับหลานเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้นะพวกเราเจอตัวอะไรบ้างในบ่อหลังบ้านบ่อหลังบ้านจะเป็นน้ำก่อยหรือป่าชายเลนนะโอเคทุกคนรอดูนะไป
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะครับ ไปดูนะ
ไปทุกคนค่อยๆสำรวจนะว่าในบ่อหลังบ้านของเราจะเจออะไรโอ้โอ้โอ้เป้าหมายแรกอะไรอะเฟสอะไร
พยาธิตัวตืด
ไม่เออใช่ตัวตืดครับผมนี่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 โอ้เฟสแม่งเจอของจริงตัวนี้เขาเรียกว่าตัวตืดหรือหนอนริบบิ้นนะครับผมก็เป็นเขาเรียกนะเป็นเป็นสุดยอดของเหยื่อตกปลาของชาวเลเลยนะตัวเนี้ยนะ แล้วตัวเนี้ยเขามีความสามารถคือปล่อยใยได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะดูนะว่ามันมีใยนะเขาเรียกเหมือนเวนอมเลยนะนี่นี่นี่ นี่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 เห็นไหมซูมามันปล่อยมันปล่อยใย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใยอันนี้เดี๋ยวทิ้งเลยนะทุกคนแล้วก็โยนไปที่บ่อหลังบ้านเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้ไม่ได้ตกปลาก็เลยไม่ได้เอาปล่อยไปกัน
เดี๋ยวตามไปดูกันต่อนะอาจจะมีสัตว์อีกมากมายที่อยู่บ่อหลังบ้านปะ
ไปไปเลย สำรวจกันต่อสำรวจกันต่อทุกคน โอ้ ทุกคนดู อะไรวะเนี่ยท่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ตะกับ
ปลาตะกาบ เห็นปะเห็นปะ
เห็นเห็น
ตัวนี้เป็นปลาตะกับนะหรือว่าบางคนเขาจะเรียกในปลาสวยงามเรียกอะไรนะ ปลาเสือดาวเออนี่ไง อันนี้ตำปวดนะมีพิษนะแล้วก็ไปทำกับข้าวอร่อยแต่นี้เป็นเด็กเราก็จะปล่อยเข้าไปนะไป ไปแล้ว มาทุกคนมาเหมือนจะเจองูนะเป็นงูปากกว้างน้ำเค็มนะ นั่นนั่นนั่นงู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 ปากกว้างน้ำเค็ม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แต่ไม่รู้จะจับให้เพื่อนๆดูได้ป่ะนะ มา ค่อยๆค่อยๆ เอานะเอายัง
เอาดิ
เอานะ
เอาเลย
ได้แล้ว เฮ้ยทุกคนเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยสวัสดี
ดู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  โอ้ ว้าว
อุ้ยเชี่ย
มันกัดมันกัดทุกคน หลุดไปแล้วมันไม่ ไม่ได้ขาดแต่หลุดมือนะตกใจโอ้โหแม่งเอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้รัดขา
แต่แต่แต่ต้องบอกก่อนนะว่างูตัวนี้เขาเรียกเป็นงูพิษอ่อนเขาเรียกไงอ่ะเป็นงูที่กัดคนไม่ตุยอ่ะอย่างนี้ดีกว่าไม่มีผลกับคนอ่ะเป็นพิษอ่อน ไม่รู้ โอ้เฟสแตงมาดีวะ ยูทูบยูทูบ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนทุกคนดู เจอแมงดา เพชรดูเพชรดูแมงดาเว้ย
ไหนไหน
นี่ไง
แมงดาเลย
แมงดา ที่
เออใช่
และตอนนี้พวกแมงดาใช่ไหมเขาผสมพันธุ์อ่ะเขาบอกว่าที่มันเกาะเหมือนแมงดานะแม่งจริงว่ะดูดิ แล้วมันไม่ปล่อยเลยนะจับยังไงแม่งก็ไม่ปล่อยอ่ะดูดิ แม่งเกาะแบบของจริงอ่ะเดี๋ยวดู นี่ ยังไงดูดิจับยังไงมันก็ไม่ปล่อยอ่ะ ไม่เขาเรียกว่าที่ที่เขาก็เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่ามันเกาะเหมือนแมงดาเลยผู้ชายอ่ะ
เออเคย
ไม่ของจริงมาเหมือนเลย ดูดิแฮก็ไม่ปล่อยดูดิ
เหมือนติดกาวอ่ะ
เออ ทุกคนดู แต่ตัวไม่ใหญ่มากนะดูดิ นี่น่ากลัวไหม เหมือน Predator ป่ะ ยังไงล่ะ เดี๋ยวจะปล่อยเข้าไปนะ
หน้าบีน่าจะน่ากลัวมากกว่า
เฟสเฟสถ่ายรูปผมก็จะปล่อยมันไปนะอันนี้ก็เป็นแมงดาที่อยู่ในบ่อหลังบ้านของเรานะปล่อยไป ให้เขาไปพอดรักกันต่อทุกคนไป อ่ะไป ไปเลย ไปแล้วเห็นปะ ดูดิดูดิมันไม่ปล่อยเลยแม่งไปแล้ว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 
เออ
ไป
เฮ้ยบีนั่นไงสีลันทับ
ไหน
ไหน
ไหนไหน
นั่นน่ะ
เนี่ยเฮ้ยทุกคนซีแลนทัสจริงด้วย เฮ้ยมันตาดีมากดูทุกคน นี่นะ ผมจะซูมให้ดูนะตัวนี้เขาเรียกซีแลนทัสนะมันชอบกินพวก ถ้าปลาหรืออะไรว่ายมานะกุ้งปลานะมันจะใช้หนวดที่มันมีพิษเนี่ย ขอจับกินเข้าไปเลยละผมแม่งยังตึงอ่ะ เฮ้ยเจออะไรด้วยวะเนี่ย หอยหมวกทหารด้วยดูดิ ว้าวเป็นไงล่ะ หอยหมวกทหาร ใช่ เฮ้ยเราก็เดินกันมาสักพักนะส่วนมากเราจะเดินวนอยู่ตรงหน้าบ้านนะไม่ได้ไปไหนเลย แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เจอปูเลนะใช่ไหมเฟสแต่หาไม่เจอ
ใช่
ปูเล
มันวิบลงไปอ่ะไปเอาชนะไม่ทัน
ใช่เนี่ยเนี่ยมันรุดลงไป เสียดายไม่ทันนะจะจับให้ทุกคนได้ดูเลยปูเลตัวใหญ่มาก ใช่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  โอ้ดูปูม้าของเราดิทุกคนนี่ ปูม้าตัวน้อยนะ น่าเอาไปลงตู้วะเฟส
เอาดิ
เฮ้ยหรือว่าจะปล่อยเขาไปดีวะโอ้ยแม่งยุงกัดไอ้เหี้ยเอ้ยเฟสตบดิ เออ คนอะดูนะว่าตัวผู้ตัวเมียนะโอ้ดูดิน่ารักมากเลย โอ้ยโดนหนีบแล้วทุกคน ตัวนี้ตัวผู้ด้วยโหน่าไปลงตู้ว่ะ
เอาดิ
แต่ว่าเราปล่อยเขาไปดีกว่าทุกคน ไป โอ้ยโอ้ย
โอ้โหไปโคตรเร็วเลย
ไปแล้วไปทุกคนเดินดูต่อ เป็นไงเฟสมีพอมีไหมกุ้งขาวกุ้งขาว นี่นี่นี่เร็ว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 
ใช่เหรอ
เร็ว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 ใช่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 เดี๋ยวดูก่อนกุ้งอะไร โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้น โอ้เพิ่งจะลอกคราบด้วยอันนี้กุ้งอะไรวะ เหมือนกุ้งลี่เลยอะดูดิ เพิ่งลอกคราบมานะตัวยังนุ่มเลยเฮ้ยไปปล่อยดีกว่าป่ะ เฟสเฟสเฟสนี่เร็วเร็ว
ฮะ
ส่องดิ
อะไร
เฮ้ย
โอ้นั่นปะ
ปูเสฉวนปะวะ
ใช่ไหม
ใช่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 แต่ดูนะไม่รู้ปูเสฉวนหรือหอย ปูเสฉวน
ใช่เหรอ
ใช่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  นี่ไง ปูเสฉวน เห็นปะทุกคนเนี่ยข้างในเป็นปูเสฉวนขาฟ้ายักษ์นะ แต่เขากลัวเขาไม่ออกมาเห็นปะ
ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับจาก ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าไปเลยบ๊ายบาย เอาไปปูเสฉวนไปปล่อยกันดิโยนไปเลย โยน ให้มันอยู่ที่เดิมเออไปแล้ว